ขออนุญาตเสิร์ฟสตรีที่อายุเยอะก่อนนะครับ อ๋อไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
โอ้แต่
จริงๆครับ
รับยังไงคะ
รับเลย
เจ๊ไม่เอาอย่างนี้กลัว
เคยไหมฮะทำอย่างนี้แล้วมีคนต่อยสวนเลยไหม
อ๋อ นี่ลูกค้าที่หิวครับลูกค้าที่หิว ครูเงาะ จืดไปไหมครับ เดี๋ยวผมเพิ่มซอสให้ครับ
อ๋อเพิ่มซอสนะ
เพิ่มซอสเพิ่มซอสเพิ่มซอส ได้ครับจริงๆซอส
อันนี้จริงๆใช่ไหมคะ
ครับ ซอสครับ
ครูฮะครูฮะ ผมบอกเลยนะฮะเมื่อกี้ผมจ้องหน้าครูอยู่หน้าครูเจ๋เกมากเลย
ครูพยายามอย่างมากที่ไม่ให้ข้าวพุ่งไปหาเชฟเลย
หัวข้าวพุ่งเลย
ข้าวพุ่งไปหาเชฟ
ครับผม
เฮ้ยมีสองลูกด้วย
เฮ้ยมีสองลูกว่ะ
เฮ้ยกลับไปกลับมา
คุณหอย
มา
1 2 3
เชฟอะ
ต้อง
ไปโยนใส่
คุณหอย
เราหัวเราะทำไม
มันกำลังมองอย่างนี้ คือเรากำลังมองอย่างนี้ไงตอนแรกมองอย่างนี้เราก็ไปบึ้นๆนี่แหละ
โอ้ยหัวโนเลยหัวโนเลยเปล่า
โอ้ยหายแล้วเจ้าของบริษัทเปล่า
สงสารโตอ่ะเอาโตกลับมาได้ไหมอ่ะ
เอา ดำเนินรายการสิครับคุณ
จะเริ่มการแข่งขันแล้วนะครับ
ครับ
พร้อม พักคิว มีคนใจฝ่อ
โอ้โหตาย
สู้ดิเราอะ
ยกเป็นถุงปุ๋ยเลย
สู้หน่อยสู้หน่อย
ไม่ต้องออมฝีมือ
งั้นเอาจริงเลยนะคะ
งั้นเอาจริงเลยนะคะ
อย่างนั้นพี่กลับ
อ้าวพี่หอยดูน้องดูน้อง เอาเลย สบตากันก่อนครับ ทำไมแตะ เป็นตัวนะครับ พร้อม พักคิว
เดี๋ยวนะ ต่อ พี่ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวไม่เหมือนวิ่งกระสอบเหมือนนุ่งสโลงหนีเมียไงก็ไม่รู้ ตอนหนีเมีย แต่ไม่ทันคว้าได้แค่สโลงคว้าได้แค่สโลงแล้วหนีเมีย
พูดจะถอดใจเลย
เฮ้ย
เหนื่อยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ หายใจแรงใช่ไหมหายใจแรงใช่ไหม
โตครับพี่เท่งน่าจะอยู่ตำแหน่งไหนครับเวลาเริ่มต้น
ของพี่เท่งผมไม่อยู่เลยพี่หอยมาเลยครับ
เลยมาอีก
ไม่เอาครับบางครั้งคนเราต้องมีศักดิ์ศรีครับ
นี่ พี่เขามีศักดิ์ศรีเขา พี่เท่งสุดยอด
พี่เท่งด่าพี่หอยว่าเป็นคนไม่มีศักดิ์ศรีเหรอคะ
อ๋อมีเหมือนกันนะแต่นี่สีจางแล้ว
พร้อมนะครับ
เอา
มีไหม
อะไร
ออกซิเจนแล้วติดเตรียมไว้เลย
เตรียมไว้เลยเฮ้ยเตรียมออกซิเจนไว้เลยนะเว้ย
ทีมงานครับเตรียมเครื่อง AED ด้วยครับ
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ พร้อมนะครับ เตรียมตัว เริ่มครับ
ไปเด้งมาเด้งมา เด้งมา เด้งมา เยี่ยมเยี่ยมมาก เยี่ยมมากแล้วแล้ว
จะช้าตอนจังหวะอ้อมหลักครับ
แล้วอีกนี่ไงนี่ไงโอ้โห โอ้โห โอ้โห
ไม่ใช่
มันลื่นอ่ะ
สภาพตอนแรกวิ่งอ่ะโอเคไอช่วงสไลด์ล้มเนี่ยน่าเกลียดน่าเกลียด
โอ้ยขอบคุณมากครับพี่เท่งพี่หอยครับขอบคุณครับ
เหวี่ยงให้มันอยู่รอบหัว แล้วก็
มัน
เข้ามาข้างหน้าแล้วก็กลับ
มาข้างหน้าแล้วไปข้างหลัง
กลับเถอะ กลับเถอะ ไป ครูเงาะกลับเถอะเชิญนั่งเลย
ไม่ลอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนั่งเลย ดีดี อะไรครับ อะไร ตามสบายเห็นสภาพแล้วเข้ากบไม่รอดแน่
ไม่
จับเตะมั่งเปลี่ยนกัน
ให้บัวขาวเตะออสได้ ได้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 
โชคดีนะครับ โชคดีนะครับ
ทีมงานเตรียมผ้าอ้อมผู้ใหญ่ด้วยครับผม
ครับ ดีดีนะลูก
ลูก
ครับ
นี่เขาเล็งนะ
ครับ
เตรียมตัวนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว ไปลูก
ยังไม่เสร็จภายในทีเดียวด้วย
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะมุมของผมมองไม่ชัดมันเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อกี้
ผมเห็น
ข้ามค่ะ
อ๋อไม่
ข้ามขวดค่ะ
คุณน่ะเป็นที่คุณนะไม่ตอนที่น้องเขาง้างคุณก้มอย่างนี้ทำไมคุณผงกหัวทำไม คุณผงกหัวทำไมมันเลยผ่านไง
เอางี้ไหม
ครับ
เราหลับตาไหมเราจะได้ไม่เห็นไง เราจะได้ไม่ก้ม อีกทีนะพี่นะ
แม่ผมชอบสายตาครูเงาะมองผมจังเลย
คืออย่างน้อยให้แกตายอย่างรู้ตัวเถอะค่ะ
โอเคพร้อมนะครับ พร้อมนะลูก
อย่าก้มอย่าก้ม
ครับครับไม่ก้มครับ
พร้อม เตรียมตัว ไปลูก
ถอดรองเท้า
ยากอะไรตรงไหนล่ะ
เอาจริงๆแหมแกล้งแสดงแสดง
ผมเรียนการแสดงกับครูเงาะมาเยอะ
แสดง แสดง พี่แสดง โอ้โห acting เนียนมากโอ้หน้าแดงด้วยหน้าแดงหน้าแดงหน้าแดง
เลือดจะออกหูอยู่แล้วพอแล้ว
หน้าแดง มีหน้าแดงด้วย
ครับ
ปล่อยน้ำมันเอาลงทั้งหมดเลยดีกว่าไม่น่าจะไหว
หนักไหมพี่
หนักมาก
หนักมากนะครับ
หนักมากหนักมาก ไม่ได้แกล้งไม่ได้แกล้งหนักจริงๆ
จริงเปล่า
จริง
จริงเปล่า
ไม่เคลื่อนเลยอะ
ไม่เคลื่อนเลยอะเคลื่อนนิดเดียว
หนุ่มๆมีใครจะเสียสละแทนครูไหมครับ
หนุ่มๆเหรอครับ
ครับ
เราไม่ใช่หนุ่ม ไม่ใช่
โต
บ้าพี่เงาะก็
ครูคิดดูขนาดโตยอมเล่นสิ่งนี้
กูยอมเสียสละเพื่อผู้ชายสองคนนั้นละกัน
พร้อม เชิญครับ
ลองดูลองดู ลองดู
เดี๋ยว เขาให้เล็งเป้า
น้องเข้าลอง
เป้านี้หรือเป้านู้น
ไหนไหน
เป้านี้หรือเป้านู้นครับ
เป้านูน
ครูตะวัน บ้าบอ
นี่ น้ำตาจะไหล
โอกาสครั้งที่หนึ่งไม่ได้นะครับเมื่อกี้น้องไม่ได้ตั้งใจครับน้องไม่ได้ตั้งใจ
น้องเขาดูเป้านี้
เป็ดยิงตรงนั้น
เป้าแดงเป้าแดงโอกาสครั้งที่สองนะครับ
โอ้
เชิญครับ โอ้โห
โอเคโอ้โห perfect perfect
พร้อม
เดี๋ยวได้แป๊บนึงอย่าเพิ่งพร้อมสิครับ
ป๋องครับป๋องครับ
ครับเพื่อน
ช้านะ ไป เฮ้ยพร้อมฮะ
เตรียมตัวนะครับ ระวัง
ไป
เตรียมตัวจับเวลาครับ
ช้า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 ค่อยๆไป
ทีละมือ
ทีละมือทีละมือ
ไป
เวลาดีพี่เวลาดี
ทีละมือหอย
เวลาดีพี่เวลาดี
ได้ดิ
เวลาดีพี่
ตามมาอย่าโดนไปอย่าโดน
ไม่โดน
ไม่โดนครับพี่ได้ครับ
ไม่โดน
จะครึ่งทางแล้วพี่ จะครึ่งทางแล้วครับ
ระวัง
ทำไมเหมือนเลือดไม่ไปเลี้ยงสมอง อย่าโดนฟังไป
เดินหน้าพี่เดินหน้าครับ
ไปต่อป๋องไปต่อป๋อง
เดี๋ยวหอยไม่หล่น
นี่ดิ ไปไปต่อ
พี่ป๋องพี่หอยขำทั้งสตูเลยนะขำหมดเลยมีคนเดียวไม่ยิ้มเลย
เอาไม่ขำ
มีคนเดียวไม่ยิ้มเลยพี่พี่เอาให้ฮาพี่เอาให้ฮา
ไม่นะ ป๋อง ป๋องดู
ยังเวลาไปเยอะเลยพี่
ระวังหน้าผากไปโดน
เวลาไปเยอะเลยพี่
โอ้ยระวังโดน
หอยระวัง
ไม่โดนไม่โดน
เดี๋ยว
เร็วเลยกลับดิป๋อง
โอเค
ไป
โอเค โอเค
ไป
อีกนิดเดียว
อีกนิดเดียว
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ขอนิดเดียวเดียวหอย
เดียวเพื่อน
ขอนิดเดียว
มาแล้วมาแล้ว คุณซุป
พี่ครับพี่ครับ เวลาพี่ใช้ไป84 วินาที
14 วินาที
84 วิ
เฮ้ยเดี๋ยว ป๋องเป็นไรอ่ะ เป็นไร ฮะเป็นไรอ๋ออยากลองเหรอ
ขอบคุณพี่ป๋องพี่หอยครับขอบคุณครับ
คนแรกเลย
คนแรกที่มานะครับ พี่หอยครับ โอ้โหนี่เดินใจลอยไปเลยครับ
แต่เท้าเลย ไม่ได้ ไม่ต้องเลย
คนต่อไปคือใครครับ 8:30 ครับ 8:30 น.มาแล้ว มาแล้วครับคุณครูเงาะของเรา มาเดินมาอย่างมาดมั่นครับ
ตั้งหลักตั้งหลัก
ยังไม่ต้องกลับด้วย
มาผิดหรือเปล่ามาผิดบ้านหรือเปล่า
ใครทำ ก็โอกาสอะไรสวัสดีค่ะ ต้อนรับตอนเช้าค่ะคุณหมอเธอ ตึง ไม่ดี ขอให้แบบกำทำสนองนี่ฉันตายไปทำไงที่แก่เลย
มาแล้วครับ15 นาทีต่อมาครับ คุณโตศักดิ์สิทธิ์ก็เดินเข้ามา ก็เหมือนวันธรรมดาทั่วไปวันหนึ่งที่มาสตูดิโอครับ พี่ชะงัก พี่ชะงัก
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ทุกคนโดนนี้หมดไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่โทษนะครับให้ทีมงาน ตาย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 
ลุงคะอะไรหนูไม่ค่อยมี
พี่เชื่อมั่นในพี่ลูก ที่ผ่านมา เราดีต่อกันใช่ไหมลูก
ครับ
โจทย์รายการที่ท้าพี มันยากไหมลูก
ไม่ยากครับ
พี่คงจะไม่มาลงกับโจทย์ในวันนี้นะลูกนะครับ
ครับคุณซุปครับ คุณมั่นใจไหม
ผมมั่นใจมากครับ
โอเค
ครับผม
น้องพีครับ
ไม่ใช่ข้างบนลูกข้างบนข้างบน
พร้อมนะ
พร้อมครับ
ซัดให้เต็มข้อเลยลูกซัดให้เต็มข้อ
พี่อธิบายดีๆอธิบายโจทย์ดี
ๆเตะให้โดนเป้า
พี่ป๋องโทรมาเหรอครับ
อะไร คุณจะขยับไปไหนล่ะ
โทษ
คุณจะขยับไปไหน
ใจคอไม่ดี
ยืนนิ่งๆ
ครับครับครับ
เดี๋ยวตัวนะฮะน้องพีครั้งเดียวนะฮะให้โดนเป้าเลยนะครับ เชิญ
ที่ท่านผู้ชมกับท่านคณะกรรมการได้ดูเนี่ยเป็นแค่ช่วงเวลาน้อยๆเพราะเวลาเรามีไม่เยอะแต่ว่าเรามีช่องทางออนไลน์ชมได้ทาง YouTube ของ Superjeew Official นะครับทุกสัปดาห์จะมีคลิปใหม่ๆฝากช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ